มาแล้ว หลังจากไปนอนอยู่ลานเที่ยวแรก นอนอยู่ 3 คืน นี่ครับ เขาพากันมาขึ้นแต่เช้านี่ เต็มแล้วคันหนึ่งครับ รถกักน้อยร้อยลีลา ยางบ่แตกตัวมื้อนี้ เขาแตกแล้วบ่ เที่ยวแรกก็ลุบแล้ว <laughs> อยู่กับตัวแรงทีมงาน ทีมงานตัวแรงเขาคือเก่าครับ โอ้ย เฮ็ดเสาธงใส่ดีแท้วะ แหน่ ท่อเกือบจุกันกับอันนี้เนาะ เหลือประมาณจักมิลหนึ่งนี่แหละมึง
โอ้ ทรายคัก ทรายคัก
ทรายคักบ่ ย่านแต่รถคีบเด้านะ
สามารถมึงตายได้เลยแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะสามารถก็ยังคาทรายอยู่เลย
น้ำมันยังไหลออกวะ มันยังบ่ โอ้ ใส่คีบตัวเก่าอะนะ ปล่อยไว้เลยสิ
บ่ได้แล้ว มันบ่บาลานซ์
ได้เอามือขวดซอยเนาะ
มันบ่บาลานซ์ เสียจักตันนี่มื้อนี้ นั่นน่ะ จักตันน่ะ 11 รอบที่แล้วได้จักตัน 9 ตัน 8 แม่น โอ้ย เสียไป 500 โลพุ้นตัวนี้ จอดหลายมื้อ
มีสิได้ 8 ตันนั่นแหละ
<laughs> แล้วมันแรง
แต่มึงใส่รูปลงกูเบิ่ง โอ้ วันมื้อนี้รู้มื้อนี้หัวกระทะ
แล้วมันแรงมากเนาะ <laughs> เอาผมขึ้นรถเสียล้านครับบาดนี้ เออ มื้อนี้มาอยู่กับทีมงานจักหน่อยครับ เที่ยวที่สอง เที่ยวแรกนอนอยู่ 3 คืน โอ้ย โพดโพบาดเฮ้ย โอ้ย เขาพ้นจะไปสิไปว่าเขียวเขาแท้ ครับดินทรายอีกแล้ว โอ้หลุมทรายครับหลุมนี่ แต่ว่าสะพาน หลุมนี่ไปได้ก็ ถือว่าโอเคนะมันเป็นห้องมาแต่ผุนไหม ห้องมานี่แหละครับเป็นห้อง แล้วก็มาลงนี่ละ นี่หมองหนึ่งแต่ว่าฟากไปหันบ่ปันได โอ้ยังมาพันใดอยู่ โอ้ยมันกับบล็อกเผาเนาะ กันฟรีมีก็บ่ใส่ เมืองรอยครับ คีบอ้อยแปลงนี่ถ้ารถบ่แรงนี่กินฝืดนะครับผมยาก ต่อจักสิได้บ่ได้นะครับนี่อ้อยยอดได้นี่ ประมาณ2 เมตร3 เมตรอ้อย ต่อย่านบ่ได้อยู่นี่ เกิดบ่บุ ใต้คักใต้เนี่ย ซิดเป็นซิด จิตบับจิตบับอยู่ ใส่แล้วบ่แล้วมันถอยขึ้นหม้ออีก อันนี้อ้อยโกแขกเพื่อนนะครับ อ้อยโกแขก Channel ดินนี่ละ ยอมเลยทรายขี้เป็ดนี่โอ้ ปีนั้นคันนี้กับเผาลูดอยู่หันล่ะครับ เผาลูด เผาขางลูดเลยอ่ะ มันทรายฮะมันดิ้นมันเตะหน้าเตะหลัง แล้ว เฟืองไอ้ ฟันเฟืองของเผาอ่ะมันห่างนะครับมันเตะแห้งมันก็เลยแตกมันก็เลยหลุดไปเลย ต้องใส่ไส้อีกไส้หน่อยโบจะได้ถัง รถเสียลั่นว่าจะเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ เทอร์โบยังไม่ทันละเลี้ยวอยู่นะครับ มันเป็นสร้างเพิ่นลืมหรือบุ สร้างไปจะโดนล่ะ สิเปลี่ยนแบบเปลี่ยนชุดใหม่เปลี่ยนชุดนี้ออกนะครับเอาชุดใหม่ใส่เลย แต่ว่าบ่รู้ว่าเลี้ยวหรือยังครับหรือสร้างเพิ่นลืมแล้วบ่ก็บ่จัก บ่ทันละ ติดต่อเพิ่นไปอีกอยู่ โอ้ร้านนี่ซ่าคักอีหลีครับผม น่าจะได้ย้ายร้านครับมื้อนี้ น่าจะได้ย้ายไปร้านบ้านกอกครับ เพราะว่าบ่ไหวไปนอน3คืน4คืนบ่ได้หรอกครับอ้อยแห้งเบิดล่ะ เฮ็ดสันแท้ไปร้านนี่มันบ่ต้องเฮ็ดสันดอก เพราะว่ารถร้านมันก่อมันมีแต่คันยาวๆนะครับ ค่าล่ะ โอ้โห เมื่อย เห็นแบบนี้ เขาแรกๆมันก็เป็นสิแหละครับแต่ว่าหันดินมันได้มุนล่ะมันก็แล่นง่าย ถ้าแล่นห้อยไม้นี่เป็นรถ เอาทรายใส่ถังหน่อยโพดบ่ ครับผมเดี๋ยวจะมาชมกันต่อครับ บ่เต็มง่ายดอก เที่ยงหมดละคือ